ปล่อยวางอย่างมีปัญญา พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งปัญญา เมื่อเกิดปัญญารู้ทุกข์ รู้เหตุแห่งทุกข์ รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นไม่อยู่ในอำนาจ บังคับบัญชาไม่ได้ เราจึงปล่อยวางเพื่อความพ้นทุกข์ แต่หากความทุกข์มีอยู่ ไม่กำหนดรู้ทุกข์ และเหตุแห่งทุกข์ เราลัดขั้นตอนไปเลย ด้วยการปล่อยวาง แบบไม่มีความรู้อะไรจากความทุกข์นั้นเลย เช่นนี้ไม่ได้เรียกว่าปล่อยวาง แต่เรียกว่าหลงผิด เพราะไม่รู้ หรือก็คือการปล่อยปละละเลยแบบหนึ่ง ครั้งหนึ่งมีพระภิกษุรูปหนึ่ง หลังคากุฏิรั่ว ท่านก็ไม่ทำอะไรเลย หลวงพ่อชาจึงถามท่านว่า เหตุใดจึงไม่ซ่อมหลังคากุฏิ พระภิกษุรูปนั้นตอบว่า ตนกำลังฝึกความอดทนและการปล่อยวาง หลวงพ่อชาจึงเอ่ยปากว่า ทำเช่นนี้ไม่ต่างอะไรกับการปล่อยวางแบบควาย เพราะเหตุใดหลวงพ่อชาจึงกล่าวแบบนั้น เพราะเป็นการปล่อยวางแบบไม่มีปัญญา ความทุกข์มีอยู่ เราเข้าไปรู้ทุกข์เพื่อจัดการแก้ไข เมื่อเห็นเหตุแห่งทุกข์ เช่นหลังคารั่ว ทำให้ไม่ได้รับความสะดวกในการอยู่อาศัย วิธีแก้ไขก็คือ การซ่อมหลังคา เพียงเท่านี้ก็พ้นทุกข์ได้แล้ว แต่หากความทุกข์นั้นเกิดจากเหตุที่ไม่สามารถแก้ไขได้ เช่น ความแก่ ต่อให้เราพยายามหยุดยั้งชะลอวัยอย่างไร สังขารร่างกายก็ย่อมเสื่อมโทรมไปตามกาลอยู่นั่นเอง แม้เราจะทุกข์ไปกับความเหี่ยวย่นเสื่อมโทรมอย่างไร ก็หนีสภาวะเช่นนี้ไปไม่พ้น การปล่อยวางจึงเป็นทางออก ทำให้จิตเราพ้นทุกข์จากความยึดมั่นถือมั่นในตัวเราของเราลงได้ ดังนั้นการปล่อยวางจึงเป็นสิ่งที่ควรทำ ภายหลังจากความเพียรพยายามแก้ไขปัญหาอย่างถึงที่สุดแล้ว หากปัญหานั้นเป็นสิ่งที่ไม่สามารถแก้ไขได้ เพราะมีสภาวะเป็นไตรลักษณ์ การยอมรับและปล่อยวางด้วยปัญญาเห็นแจ้งตามความเป็นจริงเช่นนี้ จึงเป็นทางแห่งความพ้นทุกข์